มาแล้วเหรอ
เฮ้ยข้ามาแน่
ไม่คิดเลยว่ากษัตริย์ของลีเวนเดลจะมาตามจดหมายที่ข้าเชิญไปล่ะ
พอข้ามาที่นี่เพื่อจะปิดบัญชีแกไงเล่าเจ้าเชา
เจ้ามันหัวขโมยโอชา
มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำไม่คู่ควรกับของแบบนี้หรอก
สามหาวนี่เจ้าจะหยามเผ่าพันธุ์ของข้ามากเกินไปแล้วนะ
แล้วเจ้าจะทำไมล่ะเชา
งั้นมาดวลกันสักตั้งไหม
จัดมา
แกก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอชา
เฮ้ยแกก็เหมือนกัน เฮ้ย
เจ้ามันขี้ขลาด มา
เฮ้ย
ได้เวลาละ ข้าจะเลิกเล่นกับเจ้าละ
บ้าเอ้ยปีฉัน
แกนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยเจ้ากษัตริย์ไร้ปีก
ไอ้บัดซบ
เดี๋ยววันหลังฉันจะมาทวงเอามงกุฎของฉันคืนแล้วกันไปแล้วเจ้ากษัตริย์ไร้ปีก
บัดซบ